สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเห่อของนะคะให้ได้ชมกันนะคะ เป็นของที่ซื้อมาจากเว็บ Sephora นั่นเองนะคะ ก็เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีเอ่อเซลล์นะคะที่ทั้งเว็บออนไลน์แล้วก็ทางที่ร้านที่ช็อปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์มันจะได้ของแถมวาก็เลยช็อป ในเว็บไซต์นะคะเป็น sephora dot co dot th นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวาได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็มีการแกะใช้อะไรไปกันบ้างแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบว่าสวยนิ้งอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่วาแบบว่าอยากได้มานานมากๆแล้วนะคะ คือ ไม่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 ได้ซื้อสักที แต่ว่านี่ก็ได้สบโอกาสในการลดราคาก็เลยซื้อนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ Becca นะคะ เป็นไฮไลท์นี่แหละนะ ชื่อยาวๆเขาคือ Shimmering Skin Perfector Press นะคะ ว่าซื้อมาเป็นสี Moonstone นะคะ ตัวนี้นะ ข้างในแกะออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ตลับหรูหรามากๆนะคะ ดูแบบเหมือนจะกำมะหยี่เบาๆ แต่ก็ไม่ใช่กำมะหยี่นะ คือพูดไม่ถูก แล้วก็ฝาด้านบนก็จะเป็นแบบ ดูเป็น สวยๆอะ่ะ เอออ้าวที่ ที่คลุมไอ้นี่มันหายไปแล้ว นี่นะ หายไปไหนเนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะคะ เวลาซื้อมานี่มันก็จะมีคำว่าเบก้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และด้านในก็จะมีเป็น ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ สี Moonstone เป็นสีที่ ออกขาวๆ แล้วก็วิงทองๆนิดนึงนะคะ สวยดีนะว่าชอบ ตอนเลือกสีเนี่ยก็คือเหมือนเลือกมั่วๆมานะคะ แต่พอได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเออเลือกสีมาได้แบบ ชอบ ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะอ่ะสำหรับเบก้านะคะ ผ่านไป ตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่เคยอยากลองแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้มากขนาดเบก้านะ แต่ก็พอมันสบโอกาสแล้วก็เลยอ่ะเอาสักหน่อยนะคะนั่นก็คือตัวนี้นะคะเป็น Hourglass นะคะ ตัวนี้ซื้อมาเป็น เอ่อ Ambient Lighting Brush นะคะ เป็น brush ปัดแก้มนะคะ ตัวนี้นะคะว่าซื้อมานะคะ เป็นสี Diffused Heat นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นสีที่ออกอมส้มๆนิดนึงนะคะ ก็อันนี้นะคะก็มีความวิงวิง เลอค่าอยู่ในเนื้อของเขานะคะ มันเป็น blush สี blush ผสมแป้งของเขานั่นเองนะคะ สีออกแบบชมพูอมส้ม coral นิดนึงนะคะ สวยดีไม่ไม่ไม่กล้าเอามือ อันนี้มากสีมันจะหาย ถ้าเอาแปรงไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเอามือปาดเนี้ยสีมันจะแบบรวมกันนะ สวยมากชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ก็แบบ มีความ happy อ่ะ <laughs> ใช้แล้ว happy อ่ะ โอ้เดี๋ยวตัวนี้ว่าแกะลองไปคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูได้นะคะ อืมสำหรับตัวนี้นะคะ จาก Hourglass นะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้คือเคยอยากลอง เคยใช้คำว่าเคย เคยอยากลองนะคะ แล้วไปลองแล้วเนื้อมันค่อนข้างที่จะดีก็เลยอ่ะซื้อก็ได้นะคะ ตัวนี้ มาร์คจาขอบนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ contour นะคะ เป็น contour นะคะ เป็นมีสองอย่างก็คือสี contour กับสี ไฮไลท์นะคะ ตรงนี้ชอบมากๆเลย มันจะเป็นตลับแล้วก็กด อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะเปิด ปึ้งขึ้นมานะคะ ข้างในนี่คือ เจ้าตัวตลับเขามีเอนี่บังมาอีกทีหนึ่งสวยงามมากนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะ ลื่นมากแบบว่าดูนัวมากๆนะคะ แต่ว่าเวลาวาลองใช้แล้ววารู้สึกว่าสีมันอ่อนไปสำหรับผิววาหรือว่าอาจจะใช้ไม่เป็นเองหรือเปล่านะคะ ก็ นั่นแหละเป็นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมานะคะ Marc Jacobs เขาก็มีเป็นเอกสารมาให้ด้วยว่าใช้ยังไงนะคะ ตัวนี้ก็มีเป็นแปรงของเขาด้วยแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อแปรงนะคะ ก็เลย <laughs> ไม่ได้ซื้อนะความรู้สึกว่าปัดแล้วมันไม่ค่อยออกสีอ่ะ อืม แต่ก็ซื้อมาแล้วนะ ตัวต่อมานะคะ ก็ตัวสุดท้ายนะคะที่ซื้อก็คือตัวนี้นะคะ Urban Decay นะคะ Makeup Setting Spray นั่นเอง นี่นะคะ ไซส์ใหญ่พันสามมันหมดว่าซื้อไซส์เล็กมาประมาณเกือบเกือบหกร้อยนะคะ ก็ สามสิบมิลลิลิตร ไม่รู้ไซส์ใหญ่ ขนาดไหน แต่ก็ว่าไม่เขาว่าดีกัน เราไม่เคยลองใช้ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวลองซื้อมาลองกันนะคะ ตัวนี้เป็น Setting Spray เวลา แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ฉีดใช่ปะอ่ะนะลองเลย ใหม่มากยังไม่เคยลองเลย อืม ไม่รู้ว่าการใช้ setting spray กับการไม่ใช้มันต่างกันขนาดไหนว่าไม่เคยลองเลยก็เลยซื้อมาลองนะคะ ตัวนี้อ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่อยากลองมานานเพราะเขาบอกว่าดีกันนะคะ โมเมอะไรอย่างงี้ก็แบบชอบเนาะเออไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ซื้อตามโมเมนะแต่ว่าเห็นบล็อกเกอร์หลายๆคนเขาก็บอกอยู่ว่าเออมันโอเคนะคะอ่ะแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะที่วาซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อทางออนไลน์ตัวนี้ซื้อที่ช็อปนะคะเพราะว่าออนไลน์สีมันหมดนั่นเองพอเข้าไปที่ช็อปแล้วมันมีพอดีก็เลย ซื้อมานะคะตัวนี้เป็นเอ่อ cushion นั่นเอง Sephora cushion นะคะตัวนี้ว่าทำคลิป เอ่อลองใช้แยกไปแล้วเดี๋ยวยังไงติดตามดูหลังจากคลิปนี้ไปแล้วกันนะคะไปหาหาดูนะไม่รู้ว่าจะลงก่อนลงหลังนะไม่ชัวร์อ่ะตัวนี้นะคะมาถึง อีกสองตัวสุดท้ายที่ไม่ได้ซื้อนะคะเป็นของแถมนะคะเขาบอกว่าซื้อครบ สามพัน บาทจะแถมเป็น Sephora ไซส์จริงเป็นลิปสติก Sephora ไซส์จริงนะคะซึ่งว่าก็ได้เป็นอันนี้นะคะนั่นก็คือสีที่ทาอยู่นะคะว่าเคยมีอันนี้อันนึงแต่ว่าเป็นรุ่น matte ชอบมากเลยอะรุ่นนั้นน่ะแต่อันนี้คือเป็นสีออก เชียร์ๆนิดนึงนะคะไม่ได้ matte เหมือนรุ่นนั้นแต่ว่าสีสวยดีนะคะก็ แพ็กเกจไอตัวเนี้ยสวยมากนะคือคุ้มอ่ะสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วนะแท่งนี้แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะตัวนี้เป็นของแถมนะคะถ้าซื้อของครบ สี่พัน บาทนะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะตัวนี้นะคะเป็น Benefit นะคะเป็นครีม blush นั่นเองนะคะเขาบอกว่าซื้อของครบ สี่พัน บาทขึ้นไปนะคะก็จะได้เป็น เอ่อ Benefit ไซส์จริงนะคะสิ่งที่เอ่อเป็น random ด้วยนะที่ว่าได้มาก็คือเป็นตัวนี้นะคะเป็นครีม blush นะคะเป็นตลับเขาเป็น แม่เหล็กด้วยนะเออเปิดออกมานะคะก็จะมีเป็น นี่เป็นครีมวายังไม่กล้าแตะเลยเพราะว่าลายมันสวยมากนะคะอ่ะแตะไปซะแล้วนะสีออกส้มๆนะคะน่ารักดีนะ โอ้สำหรับตัวนี้นะคะก็ได้เป็นของแถมก็รอบนี้นะคะที่วาช็อปมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นการช็อปครั้งใหญ่ของวาเหมือนกันนะคะก็คืออยากได้หลายอย่างแล้วพอดีมันลดราคาก็เลยซื้อเนอะก็สำหรับเว็บเอ่อ Sephora นะคะก็เอ่อ สั่งซื้อหรืออะไรก็ง่ายดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกให้เขามาส่งที่บ้านหรือว่าให้ไปส่งตาม บี ที เอส อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะปัญหาที่ว่าเจอนะคะก็คือเขาใช้บริษัทขนส่งของ Fast Track หรืออะไรสักอย่างนะคะแล้วคือทาง Fast Track เนี่ยเขาโทรมาบอกว่าเขาจะมาส่งของนะแต่ว่าแบบ เฮ้ยเราไม่ว่างบอกเอาไม่ว่างเดี๋ยวมาพรุ่งนี้แบบพรุ่งนี้มากี่โมงเขาก็บอกตอบไม่ได้ยังไม่รู้ว่ารอบวิ่งกี่โมงอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเรามันต้องบอกเราได้สิว่าเช้าช่วงเช้าจะมาก่อนเที่ยงจะมาหรือบ่ายจะมาไม่เกินสี่โมงอะไรเงี้ยเราก็รอตั้งแต่เช้าเลยสรุป มาสามโมงกว่านะก็แบบโอ้โหรอทั้งวันไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับการรับของแบบนี้เท่าไหร่ถ้าเป็นไปรษณีย์ก็น่าจะดีกว่าแต่ว่าเขาก็กลัวว่าไปรษณีย์จะทำของของเสียหายนะเพราะว่าราคามูลค่าหรืออะไรก็ตามแล้วก็ของมันก็สามารถแตกหักเสียหายได้ก็กลัวว่าจะแบบมีปัญหาเขาบอกว่าอันเนี้ยจะรับประกันสินค้าอะไรประมาณนั้นนะก็เอาเถอะว่าก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะจริงๆมันไม่ได้ช้านะมาเร็วก่อนกำหนดด้วยแต่พอดีว่าว่าไม่ไม่ไม่สะดวกอยู่รับนะคะก็เลยเออได้เลทมาประมาณวันที่สามนะคะคือเขาบอกว่าจะส่งวันที่หนึ่งเขามาส่งวันที่สามสิบเอ็ดนะประมาณนั้นก็ถือว่าได้เร็วดีแต่ว่าก็มีปัญหากับการรับของกับ ที่เป็น messenger อะไรอย่างงี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะโอเคสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปเช็คเอ่อ shopping อะไรในเว็บได้หรือว่าเข้าไปช็อปกันได้เต็มที่เลยนะคะวันนี้ก็มาเปิดเหอของให้ได้ชมกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนะคะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ